เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูเขียนแบบโยงเสร็จปุ๊บคิดเป็นตัวเลขทันที เพราะปกติเราควรจะทำแบบนั้นให้ได้ เดี๋ยว สาม เอ็กซ์ ต้องไปคูณกับ x นะ สาม เอ็กซ์ คูณกับ x ได้อะไรเอ่ย การคูณกัน ดูตัวเลขก่อนเอาตัวเลขก็มีสามไง แล้วตัวแปร x คูณ x มันคือ x กำลังหนึ่งคูณกับ x กำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งกับกำลังหนึ่งก็ รวมกันก็กลายเป็นกำลังสอง จับโยงกันคิดเลขได้เลย แล้ว สาม เอ็กซ์ ก็ต้องโยง โยงกับบวกสองมันคือการคูณแจกแจงนั่นแหละนะแต่ทีนี้มามาดูกันทีละขั้น อันนี้บวกอันนี้บวกคำคำคำตอบต้องเป็นบวก เราค่อยมาดูตัวเลขสามคูณสองอย่าลืมนะนี่คือการคูณถูกปะก็สามสองหก แล้วตัวแปร วงสองวงนี้มีตัวแปรอยู่ตัวเดียวก็เอาตัวแปรนั้นมาปิดท้ายไว้อย่างนี้ ทีนี้ต่อมาวงเล็บข้างหน้าก็จะเหลืออีกหนึ่งจำนวนก็คือบวกห้า บวกห้าก็ต้องคูณกระจายเข้าไปวงเล็บข้างหลังก็คือเข้าไปคูณกับ x บวกห้าก็ต้องเข้าไปคูณกับบวกสองอ่ะทีนี้บวกห้าคูณกับ x ก็คือดูแค่คู่นี้บวกห้าคูณกับ x เครื่องหมายก็ต้องเป็นบวก ตัวเลขก็มีแค่วงเดียวก็คือห้าก็ห้ามา ตัวแปรของสองวงนี้ก็มีแค่ x ก็เอา x มาก็แค่นี้ เอาต่อมาก็จะเป็นวงบวกห้า กับบวกสอง โยงอันนี้นะ เครื่องหมายบวกคูณบวกก็ได้บวก ห้าคูณสองก็ได้สิบ นี่ไง คู่นี้คูณกัน สาม เอ็กซ์ คูณกับ x จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองโอเคหมดธุระกับคู่นี้แล้ว เอาคู่นี้ คู่นี้คูณกันก็เป็น สาม เอ็กซ์ คูณกับสองก็ตัวเลขคูณกันก่อน นะคำตอบเป็นบวกชัวร์สอง สามได้หกแล้วก็ตัวแปร x มีแค่ตัวเดียวสำหรับคู่นี้ก็เอาตัวแปร x มาตบท้าย อ่า แล้วก็จะเป็น คู่นี้ บวก ห้า เอ็กซ์ คำตอบต้องเป็นบวกแล้วห้ากับ x มันก็คือคนละพวกกันอยู่แล้วนะก็คือเอามาต่อกันเป็นการคูณคูณแบบเขียนต่อกันก็เป็นบวก ห้า เอ็กซ์ ธรรมดา โอเค แล้วก็มาเป็นคู่นี้ บวกห้าคูณกับบวกสองก็คูณตัวเลขธรรมดาก็กลายเป็นบวกสิบ คือปกติก็แค่นี้ เขียนโยงค้างไว้ก็คือแบบนี้แบบนี้ แล้วก็คู่นี้แล้วก็คู่นี้ เป็นสัญลักษณ์การโยงเพื่อนำสายตาเราว่าใครคิดกับใคร แล้วก็ไปคิดมาเฉพาะคู่นั้นคิดอะไรได้ก็ไปแปะไว้นะมันจะได้อยู่ สี่จำนวน แล้วเราก็มาดู ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบวกกันลบกันแหละการบวกกันลบต้องดูว่ามีพวกไหม x กำลังสองไม่มีพวก ถ้าไม่มีพวกก็ไม่ต้องคิดกับใครเขาก็เขียนลงมาเลยแต่ใครที่มีพวก x กำลังหนึ่งมีพวก ก็คิดที่สัมประสิทธิ์เขา บวกหกบวกกับห้าก็กลายเป็นบวกสิบเอ็ด x ตัวเลขอย่างเดียวไม่มีพวกก็เอามาเขียนเลยปุ๊บ โอเค อย่างเงี้ยวิธีทำปกติทำอย่างเงี้ย โยงเอาแล้วคิดได้คิดทันที เขียนทันที อันนี้ก่อน มาหาเจ้านี้ การคูณกันของ สอง วาย คูณกับ สาม วาย ทั้งสองวงมีทั้งตัวเลขและตัวแปรครบก็ต้องแยกคิดกันว่าตัวเลขคิดกับตัวเลขก็สองคูณกับสามก็กลายเป็นหก ตัวแปร y ก็คิดกับตัวแปร y เป็นการคูณระหว่าง y กับ y ก็จะเป็น y กำลังหนึ่งคูณกับ y กำลังหนึ่งก็จะกลายเป็น กำลังก็จะกลายเป็น y กำลังสอง อ่าโอเคคิดเสร็จปุ๊บถูกไหมอันนี้ไม่มองวงแล้วก็มาแบบนี้ นี่คู่นี้บ้าง วงข้างหน้ามีตัวเลขและตัวแปรวงข้างหลังมีแต่ตัวเลขอย่างเดียว ฉะนั้นก็คงได้คิดแต่ตัวเลขแต่ตัวแปรก็คือเอาลอกมาไว้เฉยๆอันนี้เจ้านี้บวกอันนี้เจ้านี้ก็บวกคูณกันก็บวกชัวร์แล้วก็ตัวเลขคูณตัวเลขสองคูณสองเป็นสี่ อันนี้ไม่มีคนให้คิดด้วย การคูณกันถ้าไม่มีใครให้คิดด้วยก็ลอกมาเลยโอเคนี่ก็ นี่โยงตรงนี้จบแล้วถูกไหมอ่ะทีนี้มา ลบหนึ่งมาก ลบหนึ่งมาคูณกับสาม y การคูณกันมีลบหนึ่งตัวคำตอบเป็นลบแน่แล้วก็ตัวเลขคูณกันสามหนึ่งสาม ตัวแปรเอาวงนี้มี วงนี้ไม่มี y ฉะนั้นตัวแปรไม่ต้องคิด เอามาใช้เลย โอเคตรงนี้จบ อ่ะนี้ก็มาคู่นี้ ตัวเลขทั้งคู่เลย คิดแบบการคูณของตัวเลขธรรมดา ลบคูณกับบวกการคูณการมีลบหนึ่งตัวคำตอบเป็นลบ แล้วก็ต้องคูณสองหนึ่งสอง โยงเป็นคู่คู่ หนึ่งโยงก็คือหนึ่งคู่หนึ่งคู่ก็คิดคูณกันเป็นหนึ่งจำนวน มีอยู่สี่โยงก็จะมีอยู่สี่จำนวนเราค่อยมาสรุปกันว่า มีใครที่ใครได้หก y กำลังสองกลุ่ม y กำลังสองไม่มี เขียนได้แบบนี้ แต่กลุ่ม y กำลังหนึ่งมี มีอยู่สองจำนวน ถ้ากลุ่มของ y กำลังหนึ่ง บวกกันลบกันต้องดูที่สัมประสิทธิ์ บวกสี่ลบสามได้บวกสี่ลบสามได้บวกหนึ่ง แล้วก็เอาตัวแปรที่เหมือนกันมาแปะท้ายไว้แต่บวกหนึ่ง y เขียนบวก y เฉยพอแล้วสุดท้ายก็คือตัวเลขล้วนๆลบสองไม่มีพวกให้คิดกับเขาก็ลอกลงมา โอเคครูจะใช้วิธีแบบเมื่อกี้นะ คือโยงปุ๊บคิดปั๊บเลยว่าคู่นั้นได้อะไรออกมา คู่เนี้ย โอเคเราก็จะมอง กับคู่ที่หนึ่งนะ เราจะมองวงเล็บข้างหน้าเป็นเออไม่ใช่เราแหละครูแล้วกันครูชอบมองวงเล็บข้างหน้าเป็นหลัก ดังนั้น สาม เอ็กซ์ คือตัวที่หนึ่งของวงเล็บข้างหน้า ไปคูณกับตัวที่หนึ่งของวงเล็บข้างหลังก่อน แล้วเวลาเราคิดเลขก็คือเฮ้ยถ้าเราจะคูณกันนะ ให้ดูก่อนเครื่องหมายเป็นอะไรล่ะ เครื่องหมายเป็นบวกแต่ตัวแรกไม่ต้องเขียนว่าบวกถูกปะ แล้วตัวเลขเป็นอะไรล่ะเอาคนนี้มันมีสามไงมันมีสามอันนี้ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องคูณกับใครเขาก็เอาสามมาได้เลย ทีนี้ตัวแปร x กำลังหนึ่งคูณกับ x กำลังสอง การคูณกันของตัวแปรมันใช้หลักการคูณกันของเลขยกกำลัง x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสองคูณกันชี้กำลังต้องรวมกันกลายเป็น x กำลังสาม คู่นี้จบ เอ่อเหมือนขึ้นไปต่อยมวยอ่ะ ทีละคู่ คู่นี้จบแล้ว ไอ้นี้ต้องไปต่อ ไปต่อกับใครบอกไอ้นี่ไปต่อกับตรงนี้อ่าโอเคทีนี้ก็ ใส่กรอบไว้จะได้รู้ว่าขอบเขตที่เราจะต้องใช้มันแค่ไหน แต่การคูณกันก็ดูเครื่องหมายก่อนไอ้นี่ไอ้นี่มันไม่มีอะไรมันคือบวกอ่ะบวกก็คูณกับบวกก็เป็นบวกนั่นแหละ เราก็มาดูตัวเลขสามคูณกับสามก็กลายเป็นเก้า x กำลังหนึ่งคูณกับ x กำลังหนึ่ง มันก็คือการคูณกันของเลขยกกำลังเอากำลังมารวมกันก็กลายเป็น x กำลังสอง พอคู่นี้ก็จบแหละ พอคู่นี้จบเสร็จปุ๊บมันก็ไม่มอง ช่างหัวมัน ก็มานี้มั้ง โอเคนี่ก็ใส่กรอบให้หน่อยเพื่อนำสายตาเราว่าเราจะใช้เครื่องหมายและตัวเลขขนาดขนาดไหนกันเชียว สาม x กำลังหนึ่งคูณกับลบเจ็ด อันนี้บวกอันนี้ลบคูณกัน มีลบตัวหนึ่งนี่คำตอบต้องเป็นลบแล้วก็ตัวเลขคูณกันก็คือสามคูณกับเจ็ดก็กลายเป็นยี่สิบเอ็ด ทีนี้ข้างหลังไม่มีตัวแปรถูกปะแต่นี้มันมีตัวแปร x กำลังหนึ่งก็เอาตัวแปรที่เขาไม่ได้คิดกับคนอื่นเขาเนี่ยมาต่อท้ายเป็น x ธรรมดา ฉะนั้นตรง สาม x ก็จบแล้ว แค่นี้ ส่วนของ สาม x ที่ก็มาคูณกับไอ้ตัววงเล็บข้างหลังทั้งหมดก็ได้ก็ได้หน้าตานี้ออกมา ต่อไปก็จะเป็นลบห้านะ เดี๋ยวลบห้าต้องคูณกับเจ้านี้ ลบห้า ต้องไปคูณกับ x กำลังสอง ลบคูณกับบวกก็ต้องเป็นลบ ตัวเลขอ่ะ ห้าอันนี้ไม่มีให้คำนวณถ้าการคูณไม่มีใครให้คิดด้วยก็เอาตัวเลขที่มันมีข้างเดียวนั่นแหละมาแปะไว้เลย ส่วนตัวแปรล่ะ x กำลังสองแต่อีกฟากหนึ่งไม่มี x อันนี้ไม่มีใครคิดด้วยทำยังไงก็ไม่มีใครคิดด้วยก็เอาเข้ามาเลย จบแล้วคู่เนี้ยจบแล้ว ก็ไปเปลี่ยนคู่ชก ลบห้าก็ไปชกกับบวกสาม x อันนี้ที่ครูเขียนกรอบไว้เราจะได้รู้ว่าเราใช้แค่ไหน สายตาเราเราจะได้ไม่ต้องไป มองคนอื่นตอนนี้เรากำลังมองคนนี้คนเดียว คนเจ้าชู้เรียนเรื่องนี้ไม่ดี เพราะจริงๆตอนนี้เรากำลังคู่คนนี้อยู่แต่คนเจ้าชู้มักจะเหล่ไปเหล่คนอื่นด้วยมันทำให้เราคิดผิดนะ ตอนนี้กำลังเป็นการคูณกันของลบห้า กับบวก สาม เอ็กซ์ การคูณกันถ้ามีลบหนึ่งตัวคำตอบก็เป็นลบ เราก็เรียกคูณกันห้า สาม สิบห้าก็สิบห้ามา ตัวแปรคูณกันเอาแต่ตัวแปร กรอบหลังมี x แต่กรอบหน้าไม่มี x ก็เรียกว่าไม่ต้องคูณ เพราะมันมี x แค่กรอบเดียวก็เอา x นั่นนะมาเขียนทันทีเลย ก็หมดธุระกับสองกรอบนี้แล้ว ก็เปลี่ยนต่อ เดี๋ยวลบ ห้า x ก็ต้องไปคิดกับลบเจ็ด พวกนี้ สองกรอบนี้ได้อะไรออกมาล่ะลบคูณลบก็ต้องได้บวก แล้วตัวเลขคูณกับตัวเลขก็ห้าเจ็ดสามสิบห้า ปัญหาอันที่หนึ่งเลยนะ หนึ่งตาลาย การโยงกัน ช่วยได้ เราจะรู้ว่าเดี๋ยวจำนวนไหนต้องไปคิดกับจำนวนไหน การใส่กรอบก็ช่วยได้เราจะได้รู้ขอบเขตว่าเราจะใช้เครื่องหมายตรงไหนตัวเลขตรงไหนตัวแปรตรงไหน นี่คือการป้องกันอันตรายแต่ไออันที่สองเนี่ย คิดเลขผิดเนี่ย มันต้องทวนของมหนึ่งบทแรก นะ โอเคอันนี้ยังไม่จบ นี่เป็นแค่การแจกแจงคูณกระจายเข้าไปเองนี้หน้าที่เราต่อมาคือต้อง บวกลบ ให้มันเสร็จเราจะต้องแบ่งกลุ่มให้ดี ทีนี้มันเป็นกลุ่มของ x เนี่ยมันจะมี x กำลังสาม x กำลังสามมีพวกไหมล่ะ x กำลังสามไม่มีพวกฉะนั้นก็เขียนได้เลย แล้วก็ไล่ไล่ทีละกำลังนะ x กำลังสอง x กำลังสองมีมี x กำลังสองมี กลุ่มของ x กำลังสองมีมี ครั้งที่แล้วไงที่การบวกลบอ่ะ ครูก็จะใส่กรอบกลุ่มเดียวกัน คิดด้วยกันได้ก็กรอบสีหนึ่งแล้วก็เวลาจะคิดจริงๆ ให้ดูที่สัมประสิทธิ์ แล้วก็มองเป็นบวกเก้า ลบห้า บวกเก้าลบห้าได้เลขอะไรออกมาโอเคก็จะกลายเป็นบวกสี่แล้วเป็นการคิดกลุ่มของ x กำลังสอง ก็เอา x กำลังสองมาแปะท้ายเลย ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของ x กำลังหนึ่ง x กำลังหนึ่งก็จะมีอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง แล้วเวลาเราคิดเลขเป็นยังไงเราต้องคิดที่สัมประสิทธิ์ ลบยี่สิบเอ็ดแล้วก็ลบสิบห้า มันจะกลายเป็นลบที่เยอะขึ้นจะกลายเป็นลบสามสิบหก กำลังคิดของกลุ่มของ x ถูกป่ะถ้าคิดของกลุ่มของ x เราก็เอา x มาแปะท้ายไว้อะ แล้วสุดท้ายก็จะมีตัวเลข ที่ไม่มีพวกถ้าตัวเลขนั้นไม่มีพวกก็ เขียนรอบไว้เลย นี่คือคำตอบของข้อสิบเจ็ด